ไปให้สุดแล้วมาหยุดที่ Ball Joint ครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พาพบกันนี้ครับ Isuzu ตัวนี้เป็นตัว D-Max ครับ 4 ประตูด้วย ก่อนหน้านี้นะครับคันนี้เคยเข้ามาติดตั้งกับเราแล้ว ลูกค้าเป็นตัว 4 ประตู ตอนนั้นเป็นตัวสูง ยังสูงอยู่เรียกว่ายังสูงอยู่ แล้วก็ติดตั้งตัว Z-Link ไปเป็นแบบน็อกดาวน์บูทยางด้วยครับ ผ่านไปประมาณสัก 3 ปีได้แล้วมั้งคันนี้ วันนี้ลูกค้ากลับมาใหม่ครับ กลับมาให้เราแก้ไขคำว่าแก้ไขในที่นี้นะครับ คือลูกค้าถอดนี่เดี๋ยวขาผมพาไปดูขาเดิมลูกค้าถอดทิ้งไว้ สิ่งที่ลูกค้าต้องถอดเพราะว่าลูกค้าบอกว่าจากเดิมเขาเป็นสายสูงใช่ไหมครับวันนี้เขาย้ายแหนบเป็นยีราฟแคปครับลงกว่าเดิมประมาณ 4 นิ้ว เมื่อลงมา 4 นิ้วอย่างที่ผมบอกครับตัว Z-Link ของเรานะครับหลังติดตั้งไปแล้วบวกลบได้ไม่เกิน 2 นิ้ว วันนี้ลูกค้าเลยว่าถ้างั้นกลับมาให้เราแก้ไขใหม่ครับแก้ไขทั้งทีวันนี้เปลี่ยนเป็นแบบเชื่อมด้วยครับแล้วก็จากเดิมรุ่นบูทยางนะครับเปลี่ยนเป็น ball joint ด้วยเพื่อโหลดมาแล้วครับได้ความนิ่งมากขึ้นแล้วก็ไม่ตึงตังครับเสร็จแล้วเป็นไงเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ชุดเก่านะครับที่ลูกค้าเคยติดตั้งไป ลูกค้าเลือกเป็นสีดำครับแบบน็อกดาวน์ด้วยวันนี้ยกมาชุดเดิมมาแก้ไขครับก็มีอุปกรณ์บางชิ้นสามารถใช้งานได้อยู่ครับแล้วก็มีบางชิ้นต้องทำใหม่เพราะว่าระยะที่เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะครับถึง4นิ้วทำให้การทำงานอาจจะผิดเพี้ยนได้ครับ นี่เป็นช่วงล่างลูกค้านะครับก็มีการย้ายแหนบลงมาจากเดิมเป็นตัวแหนบบนนะครับตอนนี้เป็นแหนบล่างเขาก็ใส่กล่องโหลดมาเพิ่มครับ เปลี่ยนโช้คมาแล้วนะครับจาก Profender เป็นตัว Piggyback นะครับจาก Profender ตอนนี้เรากำลัง สร้างหมุดเชื่อมนะครับบริเวณตัวเสื้อเผา แล้วก็เดี๋ยวจะติดตั้งตัวแขน Z-Link ต่อไปครับ
โดยคันนี้นะครับติดตั้งเป็นรุ่น Ball Joint แขนสีบอลนะครับแบบเชื่อมกับเสื้อเพลาก็คือจากของเดิมที่ลูกค้าติดแบบน็อกดาวน์หรือแบบไม่เชื่อมไปนะครับวันนี้อัปเกรดทั้งทีก็เลยมาอัปเกรดเป็นแบบเชื่อมไปเลยจะได้จบๆแล้วก็เปลี่ยนเป็นรุ่น Ball Joint คือท็อปสุดของเราณเวลานี้เลยไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยจัดมาเลยครับทรงนี้ Z-Link รุ่น Ball Joint แบบเชื่อมกับเสื้อเพลาครับ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้ง Z-Link ใน Isuzu Highlander ตัว 10 ตัวคันนี้นะครับเราพามาดูกันดีกว่า ด้านหลังนะครับนี่ Z-Link รุ่น Ball Joint นะครับสีบอลแบบเชื่อมกับเสื้อเพลา เหมาะกับ step โหลดจริงครับโช้คนะครับลูกค้าเป็น Profender อย่างที่บอก Piggyback ปรับ 8 ตอนมาปรับอยู่ 2 ครับตอนนี้ผมซัดลงให้ 1 เลยเดี๋ยวลองดูกันแล้วก็ชุดโหลดครับโหลดมาแล้วลองกล่องมาด้วย สวยงามครับ ท่อนะครับจาก JTC Titanium มาทรงดีเลยคันนี้ ล้อนะครับจาก Lenso ขอบ 18 ครับจัดกับยาง Toyo Tires แล้วก็เบรกนะครับ STI น่าจะเป็นเบรกของ Subaru ครับ ก็สวยครับดูเต็มล้อดี ด้านหน้าก็เช่นกันครับก็เป็นชุดเบรกจาก STI นะครับ เป็นจานแบบมีรูเซาะร่องแล้วก็เต็มล้อเช่นกัน โช้คอัพนะครับลูกค้าใช้ Profender นะครับตัว Queen Series ตัวนี้ก็ทำ step โหลดมาครับ ถือว่าลงตัวเลย
จากก่อนหน้านี้นะครับลูกค้าเป็นสเต็ปความสูงเดิมจริงๆก็ไม่เดิมหรอกเขายกหน้าขึ้นก็เป็นทรงออกสูงๆโย่งๆหน่อยครับรอบนี้กลับมาอีกทีหนึ่งผ่านไป2ปีกว่า3ปีกลับมาเป็นสายย่อเป็นยีราฟแคระไปแล้วครับก็ทรงนี้สวยครับกำลังดีเห็นไหมฮะมันไม่ได้เตี้ยจนใช้งานยากแล้วก็ไม่ได้สูงจนดูโคร่งเกินไป เป็นสเต็ปที่ยอดนิยมอยู่ครับแล้วก็อุปกรณ์ช่วงล่างลูกค้าก็มีการอัปเกรดมาแล้วเป็นของดีทั้งนั้นด้วยครับ ได้ความนิ่งได้ความแน่นที่มากขึ้นใครสนใจสเต็ปนี้นะครับอยากให้ทางร้าน STB ทำให้เราจัดให้ได้หมดนะครับโช้คช่วงล่าง Z-Link มาเลยครับ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max Highlander ตัวยีราฟแคระคันนี้ต้องบอกว่านี่สวยเชียวมาดูกันดีกว่า เป็นไงฮะ เตี้ยกำลังดีสำหรับใครสายนี้นะครับ ต้องบอกว่าทรงนี้กำลังสวยช่วงล่างก็แน่นๆตามที่เห็นเลยครับ ใครนะครับอยากได้ช่วงล่างที่นิ่งมาเลยครับ Z-Link จาก S.T.B Power ครับ